ถ้าพูดถึงปืนตระกูล เอ เค ทุกคนบนโลกนี้ย่อมรู้ว่ามันถึก ทน และแรงพอตัว แต่มันจะมีอยู่สองรุ่นที่ถูกพูดถึงแปลกๆมาโดยตลอดว่าเป็น เอ เค ที่นิ่งที่สุดเท่าที่รัสเซียเคยทำออกมา นั่นก็คือ เอ เค หนึ่งศูนย์เจ็ด กับ หนึ่งศูนย์แปด คำถามคือมันนิ่งแค่ไหน ก็ขนาดที่ผู้ยิงหลายคนยังงงว่าทำไม feeling มันต่างจาก เอ เค ทั่วไป แบบเรียกได้ว่าคนละจักรวาล ยิงรัวแล้วควบคุมได้ง่ายขึ้น ยิงเดี่ยวก็รู้สึกนิ่งจนแปลกตา ราวกับมันซ่อนอะไรบางอย่างไว้ภายใน ปืนสองรุ่นนี้ไม่ได้ดังเพราะมันดีไซน์แปลก หรือเพราะเป็นของหายาก แต่เพราะบางอย่างภายในที่ทำให้มันถูกพูดถึงมาหลายปี ว่ามันไม่เหมือนใครเลยในตระกูลเดียวกัน วันนี้เราจะพาคุณไปดูว่าอะไรกันแน่ ที่ทำให้ เอ เค หนึ่งศูนย์เจ็ด และ หนึ่งศูนย์แปด ถูกขนานนามว่านิ่งที่สุด และทำไมชื่อของมันยังถูกพูดถึงจนถึงปัจจุบัน ถ้าพร้อมแล้วเราจะไปฟังความลับของมันพร้อมกัน ย้อนกลับไปการถือกำเนิดของ เอ เค หนึ่งศูนย์เจ็ด และ หนึ่งศูนย์แปด มันไม่ได้เกิดขึ้นจากความต้องการการผลิต เอ เค รุ่นใหม่เพียงอย่างเดียว แต่มันเกิดมาจากเส้นทางการทดลองที่ยาวนาน และยังมีความซับซ้อนมากในยุคสงครามเย็น ในช่วงเวลานั้นกองทัพโซเวียตต้องการพัฒนาอาวุธประจำกายที่สามารถควบคุมได้ดีกว่าเดิม โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ยิงเป็นจังหวะหรือยิงรัว ซึ่งเป็นจุดอ่อนที่สุดของตระกูล เอ เค ที่ถูกพูดถึงมาโดยตลอดแม้จะมีชื่อเสียงด้านความทนทานและพลังทำลายสูง แต่ด้วยแรงรีคอยล์และการดีดปากกระบอก มันยังคงเป็นสิ่งที่นักวิจัยมองว่าควรได้รับการแก้ไข และนี่ก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการทดลองระบบยิงแบบใหม่ของสหภาพโซเวียต ในช่วงปลายของยุค หกสิบ ถึงต้นยุค เจ็ดสิบ สถาบันวิจัย ดัชนีออโตมัช พวกเขาเริ่มพัฒนาแนวคิดที่จะกลายเป็นรากฐานของ เอ เค หนึ่งศูนย์เจ็ด ในอนาคต นั่นคือแนวคิดในการใช้กลไกภายในวิ่งสวนทางกันเพื่อลดแรงสะบัดของปืน ซึ่งถูกทดสอบครั้งแรกในอาวุธต้นแบบอย่าง เอ โอ สามสิบแปด แม้โครงการยังไม่สมบูรณ์และซับซ้อนเกินกว่าจะนำไปใช้งานจริงได้ แต่มันก็พิสูจน์ให้เห็นว่าการทำให้แรงรีคอยล์หักล้างกันเองภายในตัวปืน มันไม่ใช่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ จากแนวคิดนี้มันไม่เคยถูกทิ้งหายไปไหน แต่ถูกส่งต่อให้กับวิศวกรชื่อยูริ อเล็กซานดรอฟ แห่งโรงงานอิชมาร์ซึ่งกำลังทำงานบนแพลตฟอร์มที่พัฒนาต่อยอดจากตระกูล เอ เค อยู่แล้ว อเล็กซานดรอฟ นำไอเดียจากดอชนีอิโตมัชมาผสมเข้ากับโครงปืนที่คุ้นเคยของ เอ เค จนเกิดเป็นต้นแบบรุ่นใหม่ที่เรียกกันว่า เอ แอล เจ็ด ในช่วงยุค เจ็ดสิบ ปืนรุ่นนี้มันแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของระบบใหม่อย่างชัดเจน นั่นคือการควบคุมปากกระบอกที่ดีขึ้น การยิงเป็นจังหวะที่เสถียรกว่า และความแม่นยำที่ดีขึ้นในโหมดอัตโนมัติ อย่างไรก็ตาม ในยุคนั้นกองทัพโซเวียตยังไม่พร้อมที่จะรับเทคโนโลยีที่ซับซ้อนและต้นทุนสูง จึงเลือกนำ เอ เค เจ็ดสิบสี่ เข้าประจำการแทน โดยปล่อยให้ เอ แอล เจ็ด กลายเป็นต้นแบบที่ถูกแช่แข็งอยู่หลายปี แม้ว่าจะมีคุณสมบัติที่โดดเด่นกว่าอย่างชัดเจน แต่ก็ยังไม่เหมาะกับสายการผลิตจำนวนมากในเวลานั้น หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปหลายสิบปีจนกระทั่งเข้าสู่ยุคหลังของสงครามเย็น อุตสาหกรรมอาวุธของรัสเซียเริ่มฟื้นตัว พวกเขาจึงกลับมาพัฒนาเทคโนโลยีที่เคยถูกแช่แข็งเอาไว้ แนวคิดของ เอ แอล เจ็ด ถูกนำกลับมาปัดฝุ่นอีกครั้ง เพราะเป็นระบบที่มีศักยภาพในการแข่งขันกับแพลตฟอร์มปืนยุคใหม่ของตะวันตก โดยเฉพาะในการควบคุมความนิ่งในการยิงต่อเนื่อง วิศวกรรุ่นใหม่จึงหยิบโครงสร้างเก่าเอามาออกแบบใหม่ให้ทันสมัยขึ้น ทำให้เกิดตระกูล เอ เค หนึ่งร้อย ที่ใช้วัสดุและองค์ประกอบร่วมกันได้หลายส่วน ภายใต้ framework ของตระกูลนี้ เอ เค หนึ่งศูนย์เจ็ด และ หนึ่งศูนย์แปด จึงถูกสร้างขึ้น โดยนำกลไกลดแรงสะบัดแบบคู่ พัฒนาต่อจากแนวคิดของ เอ แอล เจ็ด ให้มีความทนทาน ผลิตได้ง่ายขึ้น และเหมาะกับการใช้งานทางทหารจริง ปืนทั้งสองรุ่นถูกออกแบบให้รองรับกระสุนต่างชนิดกัน โดย เอ เค หนึ่งศูนย์เจ็ด สำหรับ ห้าจุดสี่ห้า คูณ สามสิบเก้า มิลลิเมตร ในขณะที่ เอ เค หนึ่งศูนย์แปด สำหรับ ห้าจุดห้าหก คูณ สี่สิบห้า มิลลิเมตร เพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งตลาดภายในประเทศและการส่งออก แม้จะอยู่ในตระกูล เอ เค และสเปคโดยรวมถือว่าใกล้เคียงกับ เอ เค ตัวอื่น น้ำหนัก สามจุดแปด กิโลกรัม ความยาว เก้าร้อยสี่สิบสาม มิลลิเมตร เมื่อกางพานท้ายสุด และเหลือ เจ็ดร้อย มิลลิเมตร เมื่อพับพานท้าย โดยมีความยาวลำกล้องอยู่ที่ สี่ร้อยสิบห้า มิลลิเมตร ให้อัตราการยิงสูงถึง แปดร้อยห้าสิบ ถึง เก้าร้อย นัดต่อนาที แต่ เอ เค สอง รุ่นนี้มีจุดประสงค์เฉพาะ เมื่อเข้าสู่การพัฒนาระดับกลไก จุดที่ทำให้ เอ เค หนึ่งศูนย์เจ็ด และ หนึ่งศูนย์แปด มีความแตกต่างจาก เอ เค ทุกกระบอกก่อนหน้า คือการนำแนวคิดกลไกคู่ที่เคลื่อนสวนทางกัน ซึ่งเคยเป็นเพียงการทดลองของ เอ แอล เจ็ด มาปรับปรุง จนสามารถใช้งานได้จริง ระบบนี้ถูกเรียกในเชิงวิศวกรรมว่า Balance Automatic และเป็นหัวใจของปืนทั้งสองรุ่น แม้โครงสร้างภายนอกจะดูคล้ายกับ เอ เค เจ็ดสิบสี่ หรือ เอ เค หนึ่งศูนย์สาม แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใน คือการจัดระเบียบมวลเคลื่อนที่ใหม่ทั้งหมดเพื่อควบคุมพฤติกรรมของปืนในขณะยิง ในปืน เอ เค ทั่วไป การทำงานเริ่มจากที่ก๊าซ มันจะทำการดันลูกสูบให้เคลื่อนที่ไปด้านหลัง ส่งผลให้โบลต์ถอยหลังตามไป และนั่นคือแรงกำเนิดของแรงสะบัดที่ทำให้ปืนดีดขึ้น ไม่ว่าจะมากหรือน้อย การดีดนี้เป็นธรรมชาติของระบบก๊าซลูกสูบยาวแบบคาลาสนิคอฟ ที่แม้มันจะทนทาน แต่มีมวลเคลื่อนที่เดียว ทุกอย่างจึงสะสมแรงในทิศทางเดียวกัน ระบบ Balance Automatic โดยจะแก้ปัญหานั้นจากต้นทางของแรงเคลื่อนที่ โดยเพิ่มลูกสูบรางนำร่องอีกชุดหนึ่ง พร้อมเฟืองเชื่อมโยง ทำให้เมื่อโบลต์เคลื่อนที่ไปด้านหลัง มวลอีกชุดก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าในจังหวะเดียวกัน แต่ในทิศทางตรงกันข้าม ซึ่งทำให้แรงเฉื่อยเกิดจากมวลสองทิศทางหักล้างซึ่งกันและกันภายในตัวปืน ผลลัพธ์ก็คือไม่เพียงแรงสะบัดแนวตั้งลดลง แต่ยังลดอาการกระชากที่เกิดระหว่างรอบการทำงานด้วย องค์ประกอบสำคัญที่ทำให้ระบบนี้ทำงานได้จริง คือเฟืองควบคุมจังหวะที่วางอยู่เหนือแท่งแก๊ส ตัวเฟืองจะกำหนดให้ชิ้นส่วนภายในทั้งสองชุดเคลื่อนในอัตราและระยะที่สัมพันธ์กันอย่างแม่นยำเพื่อให้แรงขับสวนทางกันเกิดขึ้นพร้อมกันทุกนัด ระบบนี้ยังไม่ใช่แค่เพิ่มมวลอีกก้อนให้วิ่งสวนทางกัน แต่เป็นการทำให้สองมวลนั้นเชื่อมโยงกันโดยไม่มีกลไกที่มีจังหวะตายตัว ซึ่งเป็นสิ่งที่ปืนทดลองรุ่นเก่าทำได้ไม่ดีพอในยุคก่อน การจัดวางกลไกแบบคู่ใน เอ เค หนึ่งศูนย์เจ็ด และ หนึ่งศูนย์แปด มันยังทำให้ลูกสูบมีจังหวะลื่นที่มากกว่าตระกูล เอ เค ปกติ เพราะการหักล้างแรงภายในช่วยลดอาการกระแทกของโบลต์กับรางหลังทำให้วงจรการทำงานเกิดขึ้นเร็วขึ้น โดยที่ไม่สูญเสียความเสถียร นี่คือเหตุผลที่ทั้งสองรุ่นถูกออกแบบมาให้มีอัตราการยิงที่สูงกว่า เอ เค รุ่นมาตรฐาน แต่ยังอยู่ในระดับที่ควบคุมได้ ไม่ใช่เพียงแค่ค่าทฤษฎี สิ่งที่ต้องเน้นคือระบบนี้มันไม่ได้เปลี่ยนหลักการทำงานพื้นฐานของ เอ เค แต่เป็นชั้นกลไกที่ถูกเพิ่มซ้อนเข้าไปในสถาปัตยกรรมเดิม ทุกอย่างตั้งแต่การถอดล้าง การวางตำแหน่งแมกกาซีนไปจนถึงหลักการการลูกสูบยังคงคุ้นเคยเช่นเดิม ความแตกต่างอยู่ในระดับภายในที่ผู้ใช้ทั่วไปมองไม่เห็น แต่มันส่งผลชัดเจนต่อพฤติกรรมของปืนในขณะยิง และยังเป็นรากฐานที่ทำให้ปืนทั้งสองรุ่นถูกพูดถึงจนถึงปัจจุบันว่ามันไม่เหมือน เอ เค ที่ทั้งโลกรู้จัก แต่แน่นอนว่าการเลือกใช้ระบบ balance เช่นนี้มันไม่ได้ปราศจากข้อจำกัดในเชิงปฏิบัติจริง การที่มีกลไกเพิ่มขึ้นหนึ่งชุดนำไปสู่ความละเอียดในการผลิตที่สูงกว่า เอ เค แบบมาตรฐานอย่างมาก กระบวนการจัดศูนย์ของเฟืองต้องทำอย่างแม่นยำ ไม่เช่นนั้นกลไกจะทำงานไม่ราบรื่น และอาจทำให้เกิดการสะบัดสวนจังหวะ ซึ่งจะให้ผลตรงกันข้ามกับสิ่งที่ควรจะเป็น อีกทั้งจำนวนชิ้นส่วนที่เพิ่มขึ้น มันยังหมายถึงการบำรุงรักษาที่ซับซ้อนขึ้น และทำให้ต้นทุนการผลิตโดยรวมสูงกว่าปืนตระกูลเดียวกัน อย่างไรก็ตาม ในมุมมองเชิงวิศวกรรม ระบบ balance ของ เอ เค หนึ่งศูนย์เจ็ด และ หนึ่งศูนย์แปด ถือเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าโครงสร้างของ เอ เค สามารถพัฒนาไปในทิศทางที่แตกต่างออกไปจากความรู้เดิมๆที่พวกเขามีอยู่ การเพิ่มชั้นกลไกลงบนฐานที่มีมานานกว่า หกสิบ ปีพิสูจน์ได้เห็นว่าการออกแบบปืนตระกูลคาลาสนิคอฟ มันไม่จำเป็นต้องจำกัดเพียงแค่ความทน ถูก และเรียบง่ายเท่านั้น แต่ยังสามารถพัฒนาให้มีประสิทธิภาพเชิงควบคุมระดับสูง หากว่ายอมรับความซับซ้อนเพิ่มขึ้นตามความจำเป็น เมื่อมองในแง่ของราคาตลาด เอ เค หนึ่งศูนย์เจ็ด และ หนึ่งศูนย์แปด มันถือว่าอยู่ในกลุ่มที่ราคาสูงกว่าปืนตระกูล เอ เค ทั่วไปอย่างชัดเจน แม้จะใช้กรอบโครงเดิม ร่วมกับตระกูล เอ เค หนึ่งร้อย แต่ด้วยระบบ balance อัตโนมัติที่มันมีความซับซ้อนกว่าเดิม ทำให้ต้นทุนการผลิตต่อกระบอกเพิ่มขึ้นอย่างเลี่ยงไม่ได้ กระบวนการผลิตต้องใช้ความเที่ยงตรงที่สูงกว่าทั้งในงานเฟือง synchronize และการตั้งศูนย์ของมวลคู่ที่ต้องเคลื่อนในจังหวะสัมพันธ์กัน หากจุดใดจุดหนึ่งเพี้ยนเพียงเล็กน้อย ก็จะทำให้ข้อได้เปรียบด้านระบบ balance หายไปทันที เพราะฉะนั้นแต่ละกระบอกต้องใช้เวลาประกอบ และตรวจสอบคุณภาพปืนมากขึ้น ส่งผลให้ราคาขายโดยรวมสูงกว่ารุ่นมาตรฐานในสายการผลิตเดียวกัน ในตลาดเชิงพาณิชย์ ราคาของปืนตระกูล balance อย่าง เอ เค หนึ่งศูนย์เจ็ด มักจะขยับเข้าใกล้ระดับปืนพิเศษ มากกว่าปืนใช้งานทั่วไป สะท้อนว่ามันถูกออกแบบมาเพื่อโชว์ศักยภาพทางวิศวกรรม มากกว่าจะเป็นสินค้าผลิตจำนวนมากเพื่อลดต้นทุน เมื่อพิจารณาในบริบทของกองทัพ ราคาของ เอ เค หนึ่งศูนย์เจ็ด ก็ยิ่งมีผลมากกว่าเดิม เพราะกองทัพไม่ได้จัดหาปืนเพียงแค่หลักร้อย แต่ต้องคิดถึงหลักหมื่นหลักแสนกระบอก การที่ หนึ่งศูนย์เจ็ด และ หนึ่งศูนย์แปด มีราคาต่อหน่วยที่สูงกว่า แม้จะให้ประสิทธิภาพในเชิงควบคุมที่เหนือกว่า แต่มันก็คือภาระด้านงบประมาณมหาศาล ขณะที่ เอ เค รุ่นมาตรฐาน อย่าง เจ็ดสี่ เอ็ม หรือ เอ เค หนึ่งศูนย์สาม มันให้ความทนทานสูง ซ่อมง่าย ใช้อะไหล่ร่วมกันได้ แต่คุ้นเคยกับกำลังพลอยู่แล้ว กองทัพรัสเซียจึงไม่เห็นถึงความจำเป็นที่ต้องเลือกแบบที่ต้นทุนสูงขึ้น โดยมีผลต่างด้านยุทธวิธีไม่ได้คุ้มทุน ในมุมมองการใช้งานขนาดใหญ่ โมเดล balance จึงยังคงอยู่ในสถานะผลิตได้ ขายได้ แต่ไม่ได้ประจำการในวงกว้าง ขณะที่ประเทศคู่ค้าต่างชาติก็มีความสนใจบ้างเป็นครั้งคราว แต่ส่วนใหญ่ก็ยังคงเลือกปืน เอ เค รุ่นมาตรฐานที่มีต้นทุนต่ำกว่า อะไหล่หาง่ายกว่า และไม่ต้องฝึกช่างอาวุธเพิ่มเติม ระบบ balance จึงกลายเป็นเทคโนโลยีเฉพาะที่ถูกใช้งานในหน่วยทดลอง หรือหน่วยพิเศษบางหน่วยเท่านั้น ไม่ได้กลายเป็นปืนมาตรฐานของประเทศใดอย่างเป็นทางการ ทั้งหมดนี้ทำให้ตระกูลบาลานซ์ของอเล็กซานดรอฟอยู่ในตำแหน่งที่น่าสนใจคือเป็นเทคโนโลยีที่ทำได้จริงแต่ยังไม่เหมาะกับการนำไปใช้ในระบบอาวุธขนาดใหญ่ซึ่งเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งใน เอ เค ที่ถูกพูดถึงมากแต่พบเห็นได้น้อยในการใช้งานจริง ขอบคุณที่มาร่วมเดินทางในเรื่องราวนี้กับเรา หากว่าคุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวในเรื่องต่อไป หากว่ามีข้อมูลใดผิดพลาด ทางผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าหากว่ามีเรื่องราวไหนที่คุณผู้ชมอยากฟัง ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่อง วอร์โซน ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ